เรามาต่อกันในเกม Kingdom Rush part ที่ 2 กันต่อเลยนะครับ Shield your companion โอเค ได้ค่าวิญญาณที่เอาไว้อัพ ที่เอาไว้โปรโมทเรา โปรโมทตัวฮีโร่เรา ซื้อแฉลงแล้วกัน 2 อันเลย เพื่อได้ใช้ นี่ ยา ซื้อหมดเลยแล้วกัน อ้าว โปรโมทได้แล้ว ไหน อัพ skill ใหม่เลย เอาธนูก่อนแล้วกัน
Can't stop me now.
ไปข้างล่างก่อน For shelter ฟิเอา ทำ อะไรอ่ะ อ๋อลบสปีด โอเค รักษาได้ไหม อ๋อ อ๋อ ไว้รักษา ตัวนี้ โอเค ได้ไหม โอเค ได้อยู่หน้าหนึ่ง อ๋อ ได้ยาด้วย อ๋อ อัพก่อนแล้วกัน ตัวไหนกัน ตัวหลักก่อน เอาเนี้ยแหละ
Strengthened by glory!
อ๋อ ของเต็ม ใช้ยาก่อน โอเค ไป
You want to live forever?
Into joy อะไรอ่ะ โอ้ บาบาเรียน
Ready to brawl!
สวย โอ้โห เลือดโคตรเยอะ แต่ไม่มีโล่ ไม่มีเกาะ อะไรอ่ะ อุ้ย อัพ damage ได้ด้วย ตังค์ไม่พอ อ่ะโปรโมทได้ด้วย อะไรอ่ะ สับหัว
Berserker might!
อัพไปเลย เจอศัตรูกลางทางนะ อ๋อแสดงว่ามันสุ่มเหตุการณ์ตอนระหว่างเดินได้ด้วย
I will stop them.
เดี๋ยวลองกดเล่น เอากดได้ด้วย อะไรอ่ะ <laughs> ตัวลิง โอ้โหอีสเอ็กตัวลิง อันนี้ได้ไหม บ้านอะไรอ่ะ อ๋อ ลูกหมู ลูกหมู3ตัวเราว่าละ นี่น่ารักอ่ะ อุ้ยแกะ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ ปลดล็อกได้ โปรโมทก่อนแล้วกัน
Training paid off.
มีอะไรกดได้ไหม แกะตัวหนึ่งเฮ้ย อะไรอะตุ๊กตาหมี กินอะไรอ่ะ ทำนี่แบร์ช่วย โอเคหมดละ เดินต่อเลยแล้วกัน ไหนมันมีโอ้ได้700 สกิลอะไรฮิว
Strengthened by glory!
ดาบฮิว ใช้ไงไม่ได้ ไปต่อเลยแล้วกัน เอาเจออีกแล้ว โอ้เหมือนเรามีตัวแทง3ตัวเลย
Shields up.
ไม่เท่าไหร่นะ
Epic. Don't run.
อ๋อเจออีกแล้ว เอามาร้านค้า เฮ้ยได้ขวดยา เบนเดด พอไหมเนี่ยโอ้ไม่พอได้อย่างเดียว ซื้อขวดยาแล้วกัน โอ้สาร ไม่เจอบอสแล้ว โอ้โห โอเคสวย น่าจะพอไหวอ่ะเนี่ยว่าแล้วบอสอย่างเงี้ย เดี๋ยว ดูเริ่มเลยป่ะ โอเคไม่มีแล้วไปเลย ตีไม่ได้ เราต้องให้เคลียร์ลูกน้องก่อน
Let's fight!
เอ๊ะค่อยๆเดินแล้ว
Get behind me.
ในโบ โอ้ โอเคห้ามอยู่ตรงกลาง โอ้ น่าจะแรง อุ้ยตายเลย
Here I come!
โอเคดิใส่โล่ให้ตัวล่างมัน นั่นไง อยู่รัศมี
Don't run!
ตีตรงบนเดี๋ยวก็เอาธนูมาตี
Get behind.
Here I
โอ้ไล่เสร็จแล้วแม่งวับ
Smite the unholy!
ปัดมัน ชอบ
Let's
อะไรอะ โอ้โห
You wanna live forever?
เดินออกมาก่อน ไม่ได้โอเค
I will stop them.
ดูตันไหม ไม่ติดอีก
Watch this.
เดิน ตรงไหนอะ เสือตัวข้างล่างน่าจะตีแรง ยิง เอาตัวบอสเลย อุ้ยชิดไก่ล่างได้ด้วย สับหัวมัน โชว์อ่ะโอ้โห
Get behind me.
เลือดโคตรหนา ผลักมัน โดนสายฟ้า โอ้โห ตายโคตร สมอนใหม่ครับ แต่ว่า ต้องรีบโฟกัสบอสเนี่ย
You wanna live forever?
ยิ่งยื้อยิ่งเสียเปรียบ อ๋อ ทับที่ตาย
Here I come!
โอ้โหตายล่างอีกแล้ว อ๋อมันวาร์ปตามสัญลักษณ์ตาม พื้นนี่หว่า
You wanna live forever?
บอสนี่แหละ ติดพิษซะ นะติดด้วย เอ๊ะผ่านแล้ว กดเต็มเลย
Light shines another day!
achievement 3อันเลย แรง2แล้ว skill ใหม่ด้วย ปลดด่านใหม่ครับด่าน หิมะเหรอ อ๋อโหมดใหม่ arena เป็นไงเนี่ย เดี๋ยวดูเอาละครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ part ที่2ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ ตุ๊บๆ